10 ข้อสุดท้ายนะครับ เขาทำการอิเล็กโทรไลซิสโดยใช้แท่งแกรไฟต์เป็นขั้วจุ่มลงไปในสารละลาย X Y จากนั้นในสารละลายของเราครับ มีน้ำเป็นองค์ประกอบ มี X บวกแล้วก็ Y ลบ อันนี้เด็กต้องรู้นะในเรื่องสารประกอบไอออนิก คนที่อยู่ด้านหน้าครับจะเป็นไอออนบวก คนที่อยู่ด้านหลังจะเป็นไอออนลบนะครับ อ่ะเขียนขั้วเหมือนเดิม อันนี้ขั้วลบแล้วกัน อันนี้เป็นขั้วบวกอ่ะน้ำวิ่งไปทางขั้วบวกแล้วก็ขั้วลบเลย ส่วนไอออนบวกวิ่งไปขั้วลบ ไอออนลบวิ่งไปขั้วบวก เขาถามว่าข้อใดถูกต้อง อ่ะ เราไปดูนะว่าที่ขั้วลบครับ ใครจะเกิดปฏิกิริยา ที่ขั้วลบมีน้ำ ขั้วลบมันคือขั้วแคโทด เกิดปฏิกิริยา reduction ขั้วบวกเป็นขั้วแอโนด เกิดปฏิกิริยา oxidation ดังนั้นไปดูขั้วลบก่อนนะ น้ำรับครับ กับ X บวกรับ คนที่มีค่ามากจะเกิดปฏิกิริยา reduction นั่นก็คือน้ำนั่นเอง ปึ๊บปึ๊บปึ๊บดังนั้นคือสมการนี้นะครับที่เกิดปฏิกิริยา reduction ส่วนที่ขั้วบวกครับ หรือขั้วแอโนด มันก็คือ X ลบให้อิเล็กตรอน น้ำให้อิเล็กตรอน คนที่ให้อิเล็กตรอน E 0ต้องน้อย นั่นก็คือตัวนี้เป็นน้ำอีกแล้ว เป็นน้ำนะปึ๊บ อ่ะไปดูที่ขั้วแคโทดครับ ที่ขั้วแคโทดเกิดไฮดรอกไซด์ไอออนเกิดขึ้น ถูกต้อง เกิดแก๊สไฮโดรเจนที่ขั้วแคโทด เออ ถูกต้องนะครับ เกิดแก๊สออกซิเจนที่ขั้วแอโนด นี่นะ น้ำให้อิเล็กตรอนเกิดแก๊สออกซิเจน อันนี้ถูกต้อง เกิดแก๊ส Y ครับ ไม่เกิดนะ Y ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องในปฏิกิริยานี้เลย ไม่เกิดปฏิกิริยานั่นเอง ข้อนี้ตอบข้อ 4 32 เมื่อทำการแยกโซเดียมฟลูออไรด์ครับ หลอมเหลว ดังนั้นจะมีแค่โซเดียมไอออนกับฟลูออไรด์ไอออนขั้วลบขั้วบวก ฟลูออไรด์วิ่งไปขั้วบวก โซเดียมวิ่งไปขั้วลบ เกิดฟองแก๊สที่ขั้วแอโนดอ่ะดูนะ อันนี้เป็นแอโนด ฟลูออไรด์ครับ วิ่งไปจ่ายอิเล็กตรอน เกิดเป็นแก๊สฟลูออรีนเกิดขึ้น โซเดียมครับที่ขั้วแคโทด วิ่งไปรับอิเล็กตรอนครับ เกิดเป็นโลหะโซเดียมเขียนแบบนี้ก่อนแล้วกัน ข้อแรกเกิดฟองแก๊สที่ขั้วแอโนด อันนี้ถูกต้องนะครับ เพราะว่ามันเกิดแก๊สฟลูออรีนเกิดขึ้น ศักย์ไฟฟ้ามาตรฐานเป็นค่าบวก ผิด มันเป็นเซลล์อิเล็กโทรไลต์ดังนั้น E 0เซลล์ต้องน้อยกว่า 0 หรือเป็นค่าลบนะครับ ความจริงข้อนี้ก็ตอบข้อ 1 ได้เลยเนาะ ส่วนข้อ 3 ครับ มีน้ำไหมเนี่ย มันไม่มีน้ำนะ มันเป็นหลอมเหลว ส่วนปฏิกิริยา reduction แต่อันนี้เป็นปฏิกิริยา oxidation ไม่ใช่ ไม่ใช่ ตอบข้อ 1 เนาะเนี่ยมันไม่ได้ยากมากนะครับนักเรียน จริงเปล่า จากค่า E 0ครับ เขาทำการสร้างเซลล์อิเล็กโทรไลต์เพื่อแยกสลายสารละลาย Ma ดังนั้นก็จะมีน้ำ มี M มี A ขั้วลบ แคโทด ขั้วบวก แอโนด น้ำวิ่งไปทั้งสอง ไอออนบวกวิ่งไปขั้วลบ ไอออนลบวิ่งไปขั้วบวก ไปดูที่ขั้วแคโทดก่อน แคโทด คนที่วิ่งไปก็จะมีน้ำครับวิ่งไปรับ กับ Ma วิ่งไปรับ คนที่มีค่า E 0มากจะเกิดปฏิกิริยา นั่นก็คือน้ำอีกแล้วนะครับ น้ำอีกแล้ว ส่วนที่ขั้วแอโนดครับ A ลบวิ่งไปจ่ายอิเล็กตรอน กับน้ำครับวิ่งไปจ่ายอิเล็กตรอน ถ้า E 0น้อยๆ ก็จะจ่ายได้ดี นั่นก็คือโลหะขอโทษครับ A ไอออน อ่ะไปดูกัน ข้อใดถูกต้อง เกิดไฮดรอกไซด์ไอออนที่ขั้วแอโนด อันนี้เป็นแอโนดเนาะ นี่เป็นแคโทด ไม่จริงนะครับแอโนดมันเกิดแก๊ส A เกิดขึ้น เกิดแก๊สไฮโดรเจนที่ขั้วแอโนด อันนี้ก็ผิด เกิดแก๊สออกซิเจนที่ขั้วแคโทด ก็ผิดนะครับ ที่ขั้วแคโทดเนี่ยมันเกิดแก๊สไฮโดรเจนนะครับ เกิดแก๊ส A ที่ขั้วแอโนด เออ อันนี้ถูกต้องแหละ นี่ไง A ไอออนจ่ายอิเล็กตรอน เกิดแก๊ส A เกิดขึ้น ข้อ 34 ครับ เมื่อผ่านกระแสไฟฟ้า 1 ฟาราเดย์ลงไปในสารละลาย 1 ฟาราเดย์เท่ากับ 1 โมลอิเล็กตรอน ดังนั้น A ไอออน ปกติมันจะรับ 1 อิเล็กตรอนเนาะเพื่อให้กลายเป็นโลหะซิลเวอร์ ดังนั้นถ้าครูมีอิเล็กตรอน 1 โมลอิเล็กตรอน มันก็จะเกิดซิลเวอร์ครับ 1 โมล เออ อันนี้ถูกต้องนะ ส่วน Fe อะครับ3บวก บวก 3 อิเล็กตรอนจึงจะกลายเป็นเหล็ก 1 โมล ดังนั้นถ้าครูมีเพียงแค่ 1 โมลอิเล็กตรอนครับ มันจะเกิดเหล็กเพียงแค่1ส่วน3โมลเท่านั้น อันนี้ผิด อันนี้ก็ผิดนะครับ ต้องเกิด1ส่วน2โมล ตอบข้อ 1 เด็กส่วนใหญ่ที่ครูไปเดินดูนะ มันจะตอบข้อ 4 กันคือถูกทั้ง 1 2 3 ไม่ใช่นะจ๊ะ อ่ะ ข้อนี้ครับ หากให้กระแสไฟฟ้า 0.5 แอมแปร์เป็นเวลา 1,000 วินาที จะเกิดซิงค์กี่กรัม ให้กระแสไฟฟ้ามาให้เวลามาครับ หาประจุไฟฟ้าได้ โดยใช้ Q เท่ากับ IT จับคูณกันเลย ได้ออกมาเป็น 500 คูลอมป์ 500 คูลอมป์ครับ แปลงเป็นฟาราเดย์ โดยการหารด้วย 96500 กดเครื่องคิดเลขแบบ 1 500 ครับ หาร 6900 จุด ได้ออกมาเป็น 0.0052 ฟาราเดย์ ซึ่งคิดเป็น 0.0052 โมลอิเล็กตรอน โอเคนะ โดย 1 โมลอิเล็กตรอนนะครับ จากสมการนี้มันจะเกิดซิงค์ 1 โมล ถ้าขอโทษนะ อันนี้ต้องเป็น 2 โมลอิเล็กตรอนครับ จะเกิดซิงค์ 1 โมล ถ้ามี 0.0052 โมลอิเล็กตรอน ก็จะเกิดซิงค์ 0.0026 โมล และคำถามเขาต้องการเป็นกรัม ดังนั้นแปลงโมลให้กลายเป็นกรัมโดยการคูณด้วย MW ให้มา 65.3 ครับ ดังนั้นเลขที่ได้ออกมาคือ 0.169 กรัม ตอบข้อ 3 ต่อมาครับ ข้อที่ 36 ผ่านไฟฟ้า ปริมาณ 96,500 คูลอมป์หรือ 1 ฟาราเดย์นั่นเอง ลงไปในสารละลายแมกนีเซียมครับ ลงไปในแมกนีเซียมคลอไรด์แมกนีเซียม2บวกบวก2อิเล็กตรอน กลายเป็นแมกนีเซียมครับ ซึ่งปฏิกิริยาอันนี้ครับ มันจะเกิดที่ขั้วแคโทดนะ มันเป็นปฏิกิริยา reduction ก็จะเกิดที่ขั้วแคโทด โดยจากสมการนี้ครับ 2 โมลอิเล็กตรอนเนี่ย มันจะเกิดโลหะแมกนีเซียม 1 โมล แต่ครูอัดไฟเป็นเพียงแค่ 1 ฟาราเดย์หรือ 1 โมลอิเล็กตรอน ดังนั้นมันจะเกิดแมกนีเซียมเพียงแค่ 0.5 โมลเท่านั้น หรือคิดเป็นกรัมก็คูณ MW เข้าไป 24 ครับ คูณ 24 เข้าไปก็ได้ 12 กรัม ดังนั้นก็จะตอบข้อ 1 ครับ เกิดโลหะแมกนีเซียม 12 กรัมที่ขั้วแคโทด อันนี้ไม่เกิด ไม่ใช่แอโนดนะ ต้องเป็นแคโทด ส่วนถ้าเป็นแก๊สคลอรีนนะครับ แก๊สคลอรีนตรงนี้ แก๊สคลอรีนเขาจะไม่ใช้สิ เพราะแก๊สคลอรีนมันจ่ายอิเล็กตรอน มันไม่ต้องใช้อิเล็กตรอนในการผลิตนะครับ ดังนั้นจะไม่สนใจตัวนี้ ส่วนใหญ่แล้วเขาจะสนใจปฏิกิริยา reduction มากกว่านะครับ 37 อันนี้เรื่องความจำและจำผิดจำถูก ต้องการชุบครับ ต้องการชุบสิ่งของด้วยโลหะ เอาสิ่งของที่ต้องการชุบครับ ไว้เป็นแคโทด โลหะที่ต้องการใช้ชุบเป็นแอโนด แล้วก็ผ่านไฟฟ้ากระแสตรงเข้าไป ข้อนี้ตอบข้อ 1 ข้อใดกล่าวถูกต้องเกี่ยวกับการชุบโลหะด้วยไฟฟ้า สารละลายอิเล็กโทรไลต์ครับจะต้องมีไอออนของโลหะที่จะใช้ชุบละลายอยู่ถูกต้องตอบข้อ 1 ไปเลย สิ่งที่ต้องการชุบครับให้ต่อกับขั้วแอโนดผิดนะ ต้องเป็นแคโทด โลหะที่ใช้ชุบครับจะต้องเป็นแอโนด โลหะที่เป็นขั้วไม่จำเป็นต้องขอโทษครับ โลหะที่เป็นขั้วแอโนดไม่จำเป็นต้องเป็นโลหะที่บริสุทธิ์ ต้องเป็นโลหะที่บริสุทธิ์นะ 39 ครับ ข้อใดกล่าวถูกต้องเกี่ยวกับการทำโลหะให้บริสุทธิ์ โลหะทองแดงให้บริสุทธิ์นะครับ ขั้วที่ต่อเข้ากับขั้วลบของแบตเตอรี่จะเกิดปฏิกิริยาออกซิเดชันผิด ขั้วลบเป็นแคโทดเกิดปฏิกิริยารีดักชันขั้วบวกครับจะเกิดปฏิกิริยาออกซิเดชันนะครับสลับกัน ต่อโลหะทองแดงที่บริสุทธิ์ไว้กับขั้วบวกของแบตเตอรี่ หรือขั้วแอโนด ถูกปะเนี่ย ไม่ถูกนะ โลหะที่บริสุทธิ์อะครับ เราจะต่อเข้ากับขั้วแคโทดหรือขั้วลบของแบตเตอรี่นะ หรือขั้วลบของแบตเตอรี่ สารละลายอิเล็กโทรไลต์ต้องมีไอออนของทองแดงละลายอยู่ อันนี้ครับถูกต้อง ข้อ 40 ข้อสุดท้าย ทองแดงที่ถลุงได้จากสินแร่ เมื่อทำให้บริสุทธิ์โดยใช้หลักการอิเล็กโทรไลติกครับ ข้อใดไม่ถูกต้อง ทองแดงถลุง หรือว่าทองแดงไม่บริสุทธิ์นะ เป็นแอโนด ส่วนทองแดงบริสุทธิ์เป็นแคโทด อันนี้ถูกต้อง สารเจือปนในทองแดงครับ ควรมีความสามารถในการรับ ในการให้อิเล็กตรอน แตกต่างจากทองแดงมากพอสมควร อันนี้ก็ถูกต้องเนาะ ถ้ามันใกล้เคียงกันเนี่ย มันก็จะให้อิเล็กตรอนออกมาพร้อมๆกันเลย ดังนั้นจะไม่บริสุทธิ์ สารที่เจือปนในทองแดงครับ ที่ถูกออกซิไดซ์หรือให้อิเล็กตรอน ได้ยากกว่าทองแดงครับ จะตกตะกอนอยู่ด้านล่าง อันนี้ถูกต้อง พวกที่มีค่า E0 มากกว่าทองแดงอะครับ มันจะไม่ถูกออกซิไดซ์ดังนั้นมันจะตกตะกอนอยู่ด้านล่างขั้วแอโนด ข้อ 4 ครับ สารละลายในเซลล์จะเป็นสารละลายอิเล็กโทรไลต์อะไรก็ได้ อันนี้ไม่จริงนะ ถ้าเราต้องการถลุงทองแดง เราต้องมี copper 2 ion อยู่ในสารละลายอิเล็กโทรไลต์นะครับ ดังนั้นข้อนี้ตอบข้อ 4